15หมงคลกะวาลใหญ่สีิรธิทิฏฐิมติเทโสชยสิทธิมหเหติมหากูณาปาริมิตาปุญญาทิการัสสสพันตรายานิวารณสมัธัสสะขะวโตรังโตสมมาสมุทัสสะทวติงสมหาปุริสาะรักนานุภาวินาสิตายานุภายัญชนะานุภาวนาอตุตระสตามังครานุภาวนาชาพนารังศิยานุภาเวนาเกตุมารานุภาเวนา สัา p a r a m นัอุปา p a r a m i t a ทัปารมัทธ p a r a m i t a n u ภาเวนะสีรสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะ เตชะนุภาเวนะอิทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยียะธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธรรมะขันธานุภาเวนะนวโรกุตตะรธรรมานุภาเวนะอัทัหงกิกรรมานุภาเวนะอัทแห่สมาปฏิยานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัศภราญาณานุภาเวนะสัพพนิุตายานุภาเวนะเมตตากรุณาโมติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปเิตานุภาเวนะ รัตนาตยาสารานุภาเวนะตุยห้างสภาะโลภาโซปุปัตถวาทุคาโทมันสุภายาสเวนาสันนตสภะอันตรายาปิววนาสั่นตสภะสังกับตะตุยห้างสมิชนตุทีขายุตาตุยห้างโอตุสตวาศาสเชเวนะสัมมัญคิโกโห้ตุสภะทาอากาสภะพาตวาหน้าภูมิขังคามหาสมุทาอารักกาเทวตาสาธุมแหอมุราคันนต ภาวตุสัรพมัง่ะรังรังคั่งตุวสรรพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาสุทธิพวันตุเต ภาวตุสสพปะมังคะราราคขันตุสสปเทวตาสพธรธมานุภาเวนสะทาสุทิพวันตุเตภาวตุสพะปะมังฆะรางราคขันตุสสะปเทวตาสะพัฒสังขานุภาเวนะสะทาสุทิพวันตุเตนัคตยาขปูตานังปปะปะหานิวาระนาปิตัสสานุภาเวนะขันตวาเตสร้างอุปทเวนัคตยาขปูตานังปปะปะหานิวาระนาปิตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสร้างอุปทเว นาคตายาขาภูตานังปะปะระหานิวารณาปิเตสะโนุภาเวนะหันตวาเตสงอุปัถเวสิบพัทเทรกรัตะคาถาอาเตตังนานาวาคาเมยยะนปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยา่าธาตีตามป่าเีนันตังอับป่ตังจ่านาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสรังหีรังอสรังกุป,ปังตังวิธามะนุพรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงานไม่ขนแขนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื่องๆให้ปุกโป่งเถิดอิเชวะกิจจมาตัง โกชัญญามรนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่าหิงโนสั่งฆารันเตนามาห้าเซเนนามาจ,จุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหราตามะตันที่ต่างๆเวพัทเทการาโตาติสันตุติคเตมุนีเต พระมมนีผู้สงบย่อมเนี่ยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แหละสิบเจอภินหะปจเวคณปาตะชาราธรรมโมมหิชรางอนตเตโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พระยาธิธรรมโมมหิพระยาธิงงนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาลานาธรรมโมมหิมาลนา,มมาลนางานาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพ้าจากของรักของจริดินใจทั้งสิ้นไป กรรมะสโกมหีกรรมะทายาโทกรรมะโยนีกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริสามีกัลยาณาวาปาปากังวาตัสทายาทภวิสามีเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวามเฮเฮเป็นห้างปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน,วนเถิด